ล่าสุดสื่ออิตาลีเผยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับทาบทามอันโตนิโอคอนเต้ สื่อในประเทศอิตาลีออกมารายงาน เผยว่ายูไนเต็ดได้มีการขยับการที่จะดึงอันโตนิโอคอนเต้ เข้ามารับตำแหน่งนายใหญ่ที่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แทนโอเลกุน่าโซชาที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในเกมแดงเดือด ทั้งนี้แต่สัญญาโอเลกุน่าโซชายังคงเหลือในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดถึง สองพันยี่สิบสี่ สำหรับในตอนนี้อันโตนิโอคอนเต้คือเป้าหมายอันดับหนึ่งของยูไนเต็ดที่จะเข้ามารับตำแหน่งนายใหญ่คนต่อไป ถึงกระนั้นก็ยังรอดูท่าทีของคอนเต้ ว่าจะเป็นอย่างไร ในการกับการมีข่าวกับยูไนเต็ด ส่วนตัวมองว่าถึงเวลาที่ต้องปลดโซชาแล้วจริงๆ แต่ใครจะเข้ามาแทนโซชานั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นคอนเต้ใครก็ได้ที่เข้ามาสร้าง Impact ให้กับทีม และก็สร้างความแตกต่างระหว่างที่ยูไนเต็ดอยู่ในยุคของโซชาและคนใหม่ที่จะเข้ามา ส่วนตัวชอบโค้ชสไตล์เยอรมันอยากได้โค้ชสัญชาติเยอรมันเข้ามาสร้างทีมสร้างระบบ และให้โอกาสดาวรุ่งขึ้นมานะครับ ไม่ใช่คอนเต้ส่วนตัวชอบสไตล์การทำทีมของโรรองบอง นี่ก็เป็นอดีตเด็กเก่าของยูไนเต็ดนะครับ ไม่ใช่คอนเต้ถ้าไม่ใช่ซีดาน โรรองบองก็เป็นเคสที่น่าสนใจนะครับสำหรับยูไนเต็ด